สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้จะนำพาทุกท่านไปลัดเลาะ เลียบพระนคร รอบๆเมืองพระนครในเรื่องราวที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ยังคงเป็นประเด็นอยู่ไม่ หยุดหย่อนนะคะ ประเด็นของการแก้ไข กฎหมาย หนึ่งหนึ่งสอง หรือ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ร้อนแรงนะคะ เป็น เป็นช่วงที่หลายๆคนก็ดึงเข้ามาให้มันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับ การเมือง จริงๆสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยถ้าพวกเราศึกษาประวัติศาสตร์ให้ดี เราจะพบว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเรานั้นเนี่ยมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลา ปรับตัวเพื่อให้เข้ากับยุคสมัย ปรับตัวเพื่อให้ ประเทศชาติบ้านเมืองของเรานั้น เจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับ ต่างต่างชาติหรือตะวันตก เพื่อที่จะไม่ให้ตะวันตกนั้นเข้ามา ล่าอาณานิคมแล้วก็มองว่าเรานั้น ไม่เจริญนะเป็นประเทศที่ล้าหลัง บ้านป่าเมืองเถื่อน ใน ช่วงของประวัติศาสตร์หลายๆประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นน่าสนใจมากๆนะคะ โดยเฉพาะ การเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เมื่อครั้งที่พระองค์ท่านได้รับอิทธิพลทางด้านการเรียนภาษาอังกฤษ มาตั้งแต่การได้ทรง รับการศึกษาด้านภาษาอังกฤษจากแหม่ม ซึ่งเรารู้จักกันดีตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สี่นะคะแอนนาเลโนเวน รัชกาลที่สี่นั้นก็พระองค์ท่านก็วางวิสัยทัศน์มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมากแล้วก็วางแผนให้พระพระโอรสพระธิดาทุกๆพระองค์ของท่านเนี่ยได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษ นะคะเพื่อ ให้รู้เท่าทันพวกต่างชาติ เมื่อมาถึงสมัยรัชกาลที่ห้าพระองค์ขึ้นครองราชย์ พระองค์ก็ เตรียมการอย่างต่อเนื่องนะคะที่จะพัฒนาประเทศ ท่านก็ทรงมีพระราชดำริที่จะทรงส่งพระราชโอรส ชั้นเจ้าฟ้า ของก็คือลูกๆท่านที่เป็นลูกผู้ชายเนี่ยนะคะแล้วก็มีฐานันดรเป็นชั้นเจ้าฟ้าทั้งหมดนั้น ไปเรียนวิชาทหารในต่างประเทศ นอกจากเรียนภาษาอังกฤษ นะตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยก็ยังส่งให้ไปใช้ เล่าเรียนสถาบันการศึกษาที่เกี่ยวกับวิชาทหารในต่างประเทศ พระองค์ทรงมีพระดำริในแนวคิดของพระองค์เองว่า หากประเทศเปลี่ยนการปกครองเป็นแบบรัฐสภา เจ้านายชั้นสูงที่ได้รับราชการ พลเรือนก็คงจะทนการอภิปรายที่ทำให้เสียพระเกียรติยศไม่ได้ อันนี้เป็นพระราชดำริในพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมองถึงอนาคตเกี่ยวกับแนวทางการศึกษา ของพระราชโอรสทุกๆพระองค์ ว่าถ้าหากว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เอ่อจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตยโดยทรงวิเคราะห์จากธรรมชาติของความเป็นเจ้านายชั้นสูง ที่มีพระขัตติยมานะมากมาย มีความอดทนอดกลั้นน้อย ดังนั้น หาก เรียนวิชาการ พลเรือน และก็วิชาการฝ่ายพลเรือนเพียงอย่างเดียวก็จะทำให้ อดทนฟังการอภิปรายที่ทำให้เสียพระเกียรติยศไม่ได้ โอ้โหนี่เล็งทำให้เห็นว่าผู้จัดเนี่ยรู้สึกว่าพอได้อ่าน ข้อความส่วนนี้แล้วเนี่ย ทำให้เห็นเลยว่าพระองค์ท่านนั้นมี สายพระเนตรอันกว้างไกลมากและก็มีทรงมีความเข้าอกเข้าใจในกระบวนการระบอบการปกครองแบบสมัยใหม่ ใน ต่างชาติที่เขาปกครองกัน ระบอบประชาธิปไตยนั้นมันจะต้องมีระบบสภามีการอภิปรายมีการถกเถียงกันในสภาซึ่งเจ้านายชั้นสูงทั้งหลายที่มีขัตติยมานะก็พูดง่ายๆว่าผู้ภาษาชาวบ้านก็คือมีความเย่อหยิ่งทะนงตนว่าฉันเป็น เจ้าฟ้าข้าแผ่นดินก็จะทนฟังการอภิปรายการโต้แย้งการถกเถียงกันในสภาตามระบอบประชาธิปไตยไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าให้เรียนทางด้านวิชาผลทางการทางพลเรือนการปกครองอย่างเดียวเนี่ยดูน่าจะไม่มีความอดทนมากพอ เอ่อพระองค์จึงทรงมีแนวคิดที่จะให้ไป ส่งพระโอรสทั้งหลายเนี่ยไปทรงศึกษาวิชาการทางด้านการทหารมากกว่าเพราะว่า มันจะได้มีการฝึกฝนมีความอดทน โดยเฉพาะพระราชโอรสชั้นสมเด็จเจ้าฟ้าทั้งหลายซึ่งจะต้องมาเป็น กำลังสำคัญหลักแล้วก็จะต้องมาปกครองประเทศต่อจากพระองค์ท่าน ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นเนี่ย มีพระราชมีพระบรมราโชบาย แล้วก็มีพระราชวิเทโสบายสำคัญสำคัญ หลายอย่างหลายประการ นะคะพระบรมราโชบายก็คือมี แผนนั่นเองนะคะมีแผนมีแนวคิดส่วนพระราชวิเทโสบายก็คือมีกุศโลบาย สำคัญที่น่าสนใจหลายๆด้านก็คือการเช่นด้านการพัฒนาประเทศ การการที่พระองค์ท่านต้องการจะพัฒนาประเทศในด้านต่างๆเนี่ยให้เจริญรุ่งเรืองตามแบบอารยประเทศเนี่ย จริงๆก็เพื่อที่จะให้ความอยู่รอดของประเทศชาติบ้านเมืองของเรานั่นเองนอกจากความอยู่รอดแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศด้วย เอ่อมิให้ที่ต้องตกเป็นอาณานิคมให้ชาวตะวันตกทั้งหลาย ดังเช่นประเทศเพื่อนบ้านที่รอบๆบ้านเราในเวลานั้นนะคะที่ทยอยกันตกเป็นเมืองขึ้นของ บรรดาอาณานิคมตกเป็นอาณานิคมของ ชาติตะวันตกไปทีละประเทศทีละประเทศ ดังนั้นพระองค์ท่านก็เลยจำเป็นต้องใช้ ชาวตะวันตกเนี่ยเป็นแบบอย่าง อันนี้เป็นแนวคิดของพระองค์ท่านเองเลยนะคะที่ต้องทำตัวเรียนแบบเรียนแบบหรือเอาแนวคิดของพวกตะวันตกเนี่ยมาดัดแปลงมาใช้กับบ้านเรา ว่าตะวันตกเขาคิดยังไง เราก็จะต้องทำแบบนั้น ขั้นตอนเอ่อชั้นต้นเนี่ยนะคะ ทรงใช้วิธีการจ้าง ชาวต่างประเทศหรือชาวตะวันตก ที่เอ่อ มีความเชี่ยวชาญงานในด้านต่างๆเนี่ยมาเป็นผู้สร้างงาน วางพื้นฐานแล้วก็ฝึกสอนให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นคนไทย เรียกว่าครูพักลักจำเรียนรู้จากไอ้นาพวก นายฝรั่งที่จ้างมานี่แหละ ในเวลาเดียวกันนั้นก็จะมี พระราชดำริที่จะส่งพระราชโอรสของพระองค์ท่านเองนั้นไปทรงศึกษาวิทยาการสมัยใหม่ในประเทศต่างๆทางยุโรป ตามความถนัดของพระราชโอรส แล้วก็ในประเทศที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ เอ่อ เมื่อทรงศึกษาสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะมาเป็นเวลาที่พอดีพอดีกับที่ หมดสัญญาจ้างว่าจ้างชาวต่างชาติที่พระองค์ทรงจ้างมาทำงานในประเทศไทยพอดี นะนี่เขาเรียกว่าเป็นพระราโชบายนะคะพระบรมราโชบายคือการเป็นการวางแผนของพระองค์ท่านในเรื่องของส่งพระโอรสไปเรียนสามปีห้าปี แล้วแต่เนี่ยให้มันให้มันพอดีกับเวลาที่ทำสัญญาจ้างฝรั่งเหล่านั้น เมื่อสัญญาจ้างหมดพระโอรสทั้งหลายก็กลับมาพอดีนะคะมาสารงานต่อได้อย่างสอดสอดรับสนับสนุนกันเชื่อมโยงกัน นับว่าเป็นพระราโชบายที่ทันสมัยนะคะแล้วก็ฉลาดปราดเปรื่อง ทันกับสถานการณ์บ้านเมืองในเวลานั้นเป็นอย่างยิ่งเลย การที่ทรงส่งพระราชโอรส ไปทรงศึกษาวิทยาการสมัยใหม่ด้านต่างๆในแต่ละประเทศนั้นเนี่ย ทรงพิจารณาจากปัจจัยหลายๆประการนะคะ โดยเฉพาะความจำเป็นของทางบ้านเมืองเราว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมีความจำเป็นอะไรต้องการอะไร จะต้องการจะพัฒนาด้านไหน ก็จะส่งพระโอรสไปศึกษาในด้านนั้นเหล่านั้นนะด้านนั้นๆนะคะถือหลักว่า พระราชโอรสของพระองค์องค์ใดเนี่ย เข้ากับการศึกษาวิชาใด เอ่อ เมื่อสำเร็จการศึกษากลับมาก็จะต้องมามีความสามารถที่จะมารับใช้ ในราชการแผ่นดินได้เป็นสำคัญ เห็นไหมคะ พระองค์ไม่ได้ใช้คำว่ารับใช้ พ่อนะคะ มารับใช้ตัวเองนะคะ ให้มารับใช้แผ่นดิน นั้นให้เป็นสำคัญ แต่ครั้นเมื่อเสด็จกลับมาจากการไปพระองค์ท่านไปเสด็จประพาสยุโรป ครั้งแรกนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ย ทรงเปลี่ยนพระราชดำริเกี่ยวกับการศึกษาของพระราชโอรสใหม่ นะคะ เพราะว่าครั้งนั้นเนี่ย พระองค์ตระหนักว่าตระหนักในพระราชหฤทัยถึงภาวะการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลก โดยเฉพาะเรื่องระบอบการปกครอง ซึ่งชาวยุโรปเนี่ยกำลังตื่นตัวกับการปกครองแบบ ระบอบประชาธิปไตยเป็นอย่างมาก ว่ากันว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยกำลังเฟื่องฟูกำลังเบ่งบานทีเดียว การปกครองของผู้ที่มีอารยธรรมเขาเขาเขาถือในเวลานั้นเขาถือว่าประชาธิปไตยเนี่ยเป็นการปกครองของผู้มีอารยธรรม แล้วก็พยายามที่จะเผยแพร่กับไอ้การปกครองระบอบเนี้ย ให้ไปไปไปทั่วภูมิภาคของยุของโลกเลยนะคะ ซึ่งก็น่าจะต้องเผยแพร่มาถึงประเทศไทยในไม่ช้า พระองค์ก็เล็งเห็นแล้วว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยมันคงไม่ได้อยู่ยั้งยืนยงไปตลอดกาลแน่ๆ เห็นไหมคะว่าท่านพระองค์ท่านเนี่ยมีวิสัยทัศน์ก้าวไกลขนาดไหน แล้วก็ใจกว้างมากนะคะ พระมหากษัตริย์ไทยเราเนี่ย ไม่ได้เห็นแก่ตัวเลย แล้วก็ไม่ได้รวบอำนาจไว้กับตัวเองเลย พยายามจะปรับตัวเปลี่ยนแปลงให้มันเหมือนเหมือนประเทศอื่นๆเขาเพื่อให้ประเทศชาติเจริญ เอ่อ พระองค์ก็เลยมีพระดำริว่า หากการปกครองมันเปลี่ยนแปลงไป ถ้าโลกเราเนี่ยการปกครองมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ระบอบกษัตริย์มันมันจะต้องหมดไปแน่ๆในอนาคตเนี่ย ผู้ที่จะได้รับผลกระทบกระเทือนมากที่สุดก็น่าจะเป็นบรรดาเจ้านายทั้งหลายนี่แหละ นะคะ ยิ่งเป็นเจ้านายชั้นสูง ซึ่งคือเหล่าบรรดาพระราชโอรสของพระองค์นี่แหละนะคะ ซึ่งยิ่งจะต้องได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากการปรับพระองค์ได้ยาก ก็คือปรับตัวยากนั่นเอง เพราะว่าการที่เอ่อ รับราชการ ของเจ้านายนะมันต่างกับการรับราชการของบรรดาเหล่าเสนาบดีอื่นๆ คือบรรดาประชาชนทั่วไปเนี่ยเขารับราชการก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าความประสงค์สำคัญของเหล่าบรรดาเสนาบดีทั้งหลายนั้นก็การแสวงหาเกียรติยศชื่อเสียง เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจความมั่นคงตลอดจนความมั่นคงในชีวิตของตนเองของครอบครัวแล้วก็ของลูกหลาน นั้นส่วนในส่วนของเจ้านายนั้นมันคนละแบบกันคิดกันคนละแบบนะคะ เจ้านายนั้นเนี่ยมีเกียรติยศอยู่แล้ว มีความมั่นคงอยู่แล้ว แล้วก็มี มั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้ว เงินทองก็มีทรัพย์สมบัติมันก็มีมีมาแต่กำเนิดอยู่แล้วดังนั้นการรับราชการก็ก็ทำไปตามหน้าที่ ก็พูดง่ายๆว่าเช้าชามเย็นชามไปนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ต้องกระตือรือร้นอะไร ไม่เหมือนบรรดาประชาชนหรือเสนาบดีที่มาจาก ประชาชนทั่วไป การทำงานแบบ ชาติกำเนิดมาดีอยู่แล้วรับราชการก็ทำตามหน้าที่ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะดูแลรักษาบ้านเมืองแล้วก็รักษาตำแหน่งราชการก็จะเป็นไปตามพระราชประสงค์ซึ่งก็ทรงวิเคราะห์แล้วนะคะจากความรู้ความถนัดความสามารถของแต่ละพระองค์เนี่ย ขึ้นอยู่กับพระมหากรุณาธิคุณความรู้สึกจึงยอมรับพระราชอำนาจทั้งในฐานที่เป็นพระบรมราชชนก และก็ยังเป็นพระเจ้าแผ่นดินด้วย หากมีการเปลี่ยนแปลงผู้บังคับบัญชาใหม่ ที่ไม่ใช่พระเจ้าแผ่นดินแล้วเนี่ยก็คงจะยากที่จะปรับพระองค์ให้ยอมรับความเปลี่ยนแปลงนั้นได้ คือพูดง่ายๆว่าทำงานให้พ่อ ทำงานให้กับพระราชบิดา แล้วก็รับราชการ แผ่นดินไปก็แล้วก็ทำงานให้ผู้บังคับบัญชาด้วยเหมือนกับพ่อเนี่ยเป็นเจ้านายด้วยแล้วก็เป็นเป็นบิดาด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงก็ต่อไปในอนาคตไม่มีพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ยบรรดาเจ้าฟ้าพระโอรสเหล่านี้ก็จะลำบาก ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นด้วยเหตุนี้เนี่ยพระราชดำริที่จะป้องกันที่จะให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพระราชโอรสของพระองค์ในอนาคตเนี่ย ก็เลยทรงเริ่มวางแผนนับตั้งแต่บัดนั้นนะคะวางแผนแนวทางการศึกษาของพระราชโอรสให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า โดยที่มีผลเสียให้น้อยที่สุด จึงมีพระดำริให้พระราชโอรสโดยเฉพาะพระราชโอรสชั้นเจ้าฟ้าจะต้องเรียนวิชาทหาร ทั้งหมด ดังเช่นเจ้านายในยุโรป คือพระองค์เสด็จประพาสยุโรปมาครั้งแรกก็เห็นว่าบรรดามกุฎราชกุมารพระราชโอรสในเจ้าชายทั้งหลายในยุโรปเนี่ย เขาส่งไปเรียนวิชาทหารฝึกเป็นทหารกันทั้งสิ้น เจ้าฟ้าจะต้องเป็นทหารทุกคนเว้นไว้แต่กำลังกายไม่พออันนี้คือพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน ตรัสไว้เลยว่าสั่งไว้เลยว่า ชั้นเจ้าฟ้าทุกคนลูกท่านชั้นเจ้าฟ้าทุกคนต้องเรียนวิชาทหารยกเว้นว่าร่างกายไม่สมบูรณ์ ก็อีกเรื่องหนึ่ง พระดำรินี้เนี่ยก็เกิดจากเหตุปัจจัยหลายประการนะคะจากการที่ มันมันยังมีมียังมันยังประโยชน์ด้วยนะคะให้กับประเทศชาติของเรา และก็ยังประโยชน์ให้กับตัวพระโอรสของพระองค์ท่านด้วย ในประโยชน์ส่วนของประเทศชาติเนี่ยก็จะได้รับก็คือการที่สยามเราก็ยังไม่เคยมีสถาบันการศึกษาวิชาทหารที่มันทันสมัยเหมือนในต่างประเทศเขามาก่อนหากพระราชโอรสเนี่ยได้ทรงศึกษาวิชาทหารและสำเร็จกลับมาก็จะทรงมาปรับแผนวางรากฐานพื้นฐานการทหารสมัยใหม่ในสยามแล้วก็ยังเป็นตัวอย่างให้ชายไทยที่นิยมการเป็นทหารเนี่ยก็จะได้หันมาเป็นทหารมากขึ้นทั้งนี้เพราะว่าตระหนักถึงความจำเป็นในการที่สยามจะต้องมีกำลังทหารที่ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่มันทันสมัยยุทธวิธีที่มันสมัยใหม่ ไว้ป้องกันราชอาณาจักร ดังที่ทรงเคย ทรงมีกล่าวเอาไว้พระองค์ทรงกล่าวไว้ในการ เกี่ยวกับการเรียนวิชาทหารของสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธก็คือรัชกาลที่หกที่ ขณะที่ทรงเป็นสยามกุฎราชกุมารอยู่เนี่ยนะคะพระองค์ รัชกาลที่ห้าทรงตรัสว่า ลูกโตซึ่งเป็นทหารในชั้นต้นนั้นเห็นเป็นการที่มีคุณอยู่แล้ว ด้วยเหตุว่าการทหารในกรุงเทพนี้จะต้องเรียกว่าไม่มีเลยก็ ก็ว่าได้หากที่เรียนรู้ในบางกอกไม่ได้ผู้ที่มีบรรดาศักดิ์มากและก็เป็นผู้ที่จะเป็นใหญ่เป็นโตสืบไปในภายหน้าถ้ามีความรู้ในเรื่องทหารก็จะได้คิดจัดการทหารพอมีทางพูดจาให้เข้าใจกันได้แล้วก็จะเป็นตัวอย่างที่จะให้คนที่จะเป็นทหารเนี่ยมีใจไม่เบื่อหน่ายย่อท้อโดยเห็นว่ามีหน้าที่ของคนนะครับที่ที่ระดับชั้นเจ้าฟ้าเองก็ยังเป็นทหาร อันนี้พระองค์ทรงมองแล้วว่าโอ้กรุงเทพเราตอนนั้นนะคะ ไม่มีสถาบันการทหารที่มัน ทันสมัยเลยส่งลูกไปก็หวังว่าจะต้องกลับมาปูพื้นฐานในประเทศใหม่ ในส่วนที่เป็นประโยชน์กับพระตัวพระโอรสนะพระราชโอรสของพระองค์เองเนี่ยทรงมีพระดำรัสเอาไว้ว่าการเรียนวิชาทหารจะทำให้พระราชโอรสมีระเบียบวินัย มีความอดทนอดกลั้นและมีสุขภาพที่ดี เอ่อเพราะว่าตระหนักว่าในพระราชหฤทัยดีว่าพระราชโอรสโดยเฉพาะพระพระราชโอรสชั้นเจ้าฟ้านั้นทุกๆพระองค์ล้วนได้รับการพเนาพนอตามพระทัยมาตั้งแต่เด็กก็มักจะทำอะไรเอาแต่พระทัยพระองค์เอง ไม่ใคร่มีระเบียบวินัย และก็ไม่ค่อยจะมีความอดทนอดกลั้นในเรื่องต่างๆมากนักการเรียนหรือการฝึกทหารเนี่ยน่าจะทำให้ ลดพระอุปนิสัยดังกล่าวเหล่านี้ลงได้อันนี้ก็เป็น พระราช เขาเรียกว่าพระราชปารภนะของรัชกาลที่ห้าเลยนะครับเป็นพระราชดำริของท่านเลยที่จะต้องปรับเปลี่ยนพระอุปนิสัยของพระราชโอรสชั้นเจ้าฟ้าทั้งหลายเพราะว่าตระหนักดีในพระราชหฤทัยว่า ไอ้ความเป็นขัตติความที่มีขัตติยมานะในตัวเองสูงเกินไปในสายพระโลหิตเนี่ย มันยากที่จะให้ผู้ใดมาหมิ่นมาลบหลู่พระเกียรติยศได้อันน่าจะเป็นภัยต่อความมั่นคงในการดำรงของ พระชนชีพประกอบกับ พระเจ้าลูกยาเธอชั้นนี้เนี่ยมีทุนทรัพย์มากพูดง่ายว่าร่ำรวยมีฐานันดรมีเงินทองมากถ้าเห็นว่าการทำราชการฝ่ายพลเรือนไม่สามารถที่จะดำเนินไปได้อย่างเต็มที่หรือสมของสมกับพระเกียรติของพระองค์ก็จะไม่ยอมทำงาน แต่ในส่วนของพระราชโอรสชั้นพระองค์เจ้านั้นเนี่ยไม่ค่อยจะมีความเป็นห่วงพระองค์ท่านไม่ค่อยเป็นห่วงนักเพราะว่าทรงไม่ได้บังคับให้ต้องเรียนวิชาทหาร ส่วนพระองค์เจ้า ที่จะเป็นทหารหรือพลเรือนนั้นไม่สู้กีดขวางอันใดนักอันนี้พระองค์ท่านทรงตรัสเอาไว้ อันเนื่องมาจากว่าพระราชโอรสชั้นพระองค์เจ้านั้นทรงมีช่องทางในการทำราชการพลเรือนตามพระญาติฝ่ายมารดา ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็น เสนาบดีชั้นผู้ใหญ่สังกัดกระทรวงทบวงกรมต่างๆซึ่งย่อมจะต้องสนับสนุนและปกป้องพระราชโอรสซึ่งเป็นพระญาติ ของตนเองอย่างเต็มที่แล้วก็ประการสำคัญพระราชโอรสชั้น พระองค์เจ้า เหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็ เป็นน่าจะมีความรอบรู้ในเรื่องชีวิตความเป็นอยู่แบบสามัญชนพอสมควรเพราะว่า พระญาติฝ่ายพระมารดานะก็จะเลี้ยงดูแบบสามัญ สามัญชนก็จะมีความอดทนอดกลั้นมากกว่าแล้วก็สู้ชีวิตมากกว่าพระโอรสชั้นเจ้าฟ้าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนพระองค์ท่านซึ่งก็มีความรอบคอบแล้วก็รอบรู้อุปนิสัยของพระโอรส ทุกๆพระองค์เลยจึงกล่าวได้ว่าการที่ทรงห่วงพระราชโอรสชั้นเจ้าฟ้ามากกว่าพระราชโอรสชั้นพระองค์เจ้า เนี่ยก็หากเพราะว่าถ้าเกิดภายภาคหน้าประเทศ สยามของเราเนี่ยสยามประเทศของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบรัฐสภา เจ้านายชั้นสูงที่รับราชการพลเรือนก็คงจะทนการอภิปรายที่ทำให้เสียพระเกียรติพระองค์ไม่ได้ มิเช่นนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่จะเกินไปกับความจริงดังนั้นเนี่ย สายพระเนตรอันกว้างไกลของรัชกาลที่ห้าเนี่ย แล้วก็พระปรีชาสามารถอย่างรู้อนาคต จากการรอบรู้และการคิดวิเคราะห์ของพระองค์เองอย่างมีเหตุมีผลจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นอย่างมาก นั่นตัวอย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบันในยุคสมัยของพวกเราเนี่ยก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ย รัชกาลที่แปดรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยถูกทรง อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูโดยสมเด็จย่า นะคะสมเด็จย่าสมเด็จย่าเลี้ยงแบบสามัญชนเลี้ยงแบบให้มีความฝึกระเบียบวินัยฝึกความอดทนดังนั้นเมื่อพระองค์ท่านขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์จึงเป็นพระมหากษัตริย์ในดวงใจของประชาชนทุกคน เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระ ความความ วิริยะสาหะมีความอดทนอดกลั้น มีความพยายามมีความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ที่ เอามารับใช้ตอบแทนประชาชนได้อย่างเต็มที่ตลอดรัชกาลของพระองค์ วันนี้เวลาของรายการเลียบพระนครหมดลงแล้วนะคะติดตามเรื่องราวของรายการรายการพระนครเลียบพระนครได้ใหม่ในคราวต่อไปนะคะวันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญยรัตน์กลินต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ